ที่ค่ายกาวิละอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ดำเนินการตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดในการรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าแล้วก็ปัญหาฝุ่นควันซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อให้กำลังพลได้ทบทวนความรู้และก็ฝึกฝนทักษะการใช้อุปกรณ์ให้เกิดความชำนาญสามารถเผชิญเหตุในสภาวะวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพและเข้าถึงจุดเกิดเหตุในพื้นที่ยากลำบากได้อย่างรวดเร็วโดยมุ่งเน้นการบูรณาการเครื่องมือสื่อสารและก็ยานพาหนะรวมถึงอุปกรณ์ดับไฟป่าให้มีความพร้อมใช้งาน 100% เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างทันท่วงทีและเป็นระบบช่วยลดความเสียหายต่อพื้นที่และผลกระทบด้านสุขภาพของประชาชนให้น้อยที่สุด นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เป้าหมายอย่างเต็มกำลังเพื่อให้การแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันในปีนี้เป็นไปอย่างมีรูปธรรมตามนโยบายของกองทัพบก